อยากใหไหนพระสุธาที่กว้างไกลยังไม่เท่าแม่นี้รวมแผ่นฟ้ามหาหนาทีพระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่ายาแม่อุ้มท้องแสนทอรมา ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าปลาลูกแสนเพรมปรีพระคุณแม่นั้นอน,นันต์เหลือที่ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชะแงอยากแลเห็นหน้าแม่ลูกไหม่มาแม่คงเจ็บช้ำระดี แกจราท่านเรื่องเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นเป็นล้นปลีน้ำนม,มแม่นี้มีค่านับอนันผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น คนเดียวผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่า